สวัสดีครับวิ่งเล่นวันนี้นะครับ แบบด่วนๆเลย กับคู่นี้ครับ 361 Degrees Flame 3.5 นะครับ ตัวอัปเกรดใหม่จากค่ายนี้นะครับ คู่นี้เนี่ยเราเคยใส่ตัว 3.0 ไปแล้วนะครับ สีชมพูของพี่สันตินะครับที่ยืมใส่ คือตัวนั้นที่ใส่นี่ก็คือเป็นรองเท้าที่คล่องแคล่วนะครับ ดีดเด้งดีนะครับ แต่ตัวเนี้ยรุ่น 3.5 ที่ปรับมาใหม่นะครับเท่าที่เห็นจากภายนอกนะ ก็จะเป็นตัว upper นะครับ ตัวด้านหัวเนี่ยตรงช่วงปลายเท้าถึงด้านข้างมีกาดนะครับ เป็นยางแข็งๆนะครับ เป็นกาดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว upper ที่จะเป็นความเป็น engineer mesh เยอะหน่อยเนี่ยออกแนวแบบ ถ้าดูแบบนี้คล้ายๆคล้ายๆมุ้งลวดอ่ะคล้ายๆมุ้งลวดเนี่ยฟังเสียงมีความแข็งระดับหนึ่งนะ แต่ก็เน้นการระบายอากาศ เมื่อกี้ลองสวมดู ถ้าตัว feeling ของ upper นะ ตรงเนี้ยจะเสียวๆนิดนึงนะ ถ้าเกิดวิ่งไปอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเสียดสีจนทำให้กัดไหม เพราะมันก็ค่อนข้างแข็งอยู่ด้วยตัวเนี่ย แถบลายเนี้ยเป็นพลาสติกแข็งมันก็จะมีแบบความรู้สึกนิดๆแต่ต้องลองใส่วิ่งจริงก่อนนะครับ อื่นๆเชือกเหมือนเดิมนะครับ เราก็จำของเดิมไม่ได้แล้วว่ามันต่างยังไง ทรงพื้นคล้ายๆเดิม แต่ upper ไม่ใช่ แต่ midsole ผมว่าเขาให้มาเยอะขึ้น เพราะว่าตอนเมื่อกี้ลองสวมลองวิ่งตรงหน้าบ้านตรงนี้นิดนึงเนี่ย รู้สึกว่ามันให้ความนุ่มนุ่มมากขึ้น นุ่มกว่าเดิมอ่ะ นุ่มกว่าเดิม เดิมจะแบบตอบสนองไวมาก แต่นี้จะมีรู้สึกมีความนุ่มนุ่มเด้งมากกว่าเดิมนะครับ นุ่มเด้งมากกว่าเดิมโดยผมว่ามันสูงขึ้นนะ จากตัว 3.0 แผ่นก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมสีดำนี่แล้วตัวนี้เปลี่ยนใหม่ outsole นะครับ เปลี่ยนเป็นวัสดุเป็นยางที่ มีความหนึบขึ้น หนึบขึ้นไม่ได้เป็นทรง outsole เหมือนรุ่น 3.0 ซึ่งตัวนั้นนะมันจะคล้ายๆ Rebellion Pro 2 ที่ผมเคยเล่าให้ฟัง แต่นี่มันจะเป็นยางเหนียวๆเหมือนตัวคล้ายๆ Xtep ตัวที่เป็นตัว Racing ที่มันจะเป็นยางเหนียวๆทนๆนะครับ ผมว่าเขาเปลี่ยนมาใช้วัสดุตัวนี้ เดี๋ยวดูกันว่าจะทนไหมนะครับ โครงสร้างพื้นก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับ อัปเกรดมานิดหน่อย หลักๆที่เห็นนั่นแหละก็คือเรื่อง upper ที่เปลี่ยนไปกับ feeling ที่จะใส่นะ feeling ที่จะใส่อาจจะเปลี่ยนไป อันนี้มีความเป็นสังเคราะห์เยอะกว่า นะครับ แล้วก็ความนุ่มที่เพิ่มขึ้นนะครับ เบื้องต้นเท่าที่ลองวิ่งดู ผมว่ารู้สึกลงได้เต็มเท้ากว่าตัว 3.0 นะ จังหวะที่ลงนะครับ ลงวิ่งลงเท้าเนี่ยรู้สึกมั่นคงกว่านะ สีสวยดี กับตัวนี้ ในกล่องเขา นี่กล่องเขา 361 นะครับ ส่งมาจากประเทศจีน ไซส์นี้เป็น 10 US ครับ 280 280มีป้ายนี้มา 280 ก็เดี๋ยวไปลองดูนะครับ จริงคู่นี้ก็ กะซื้อมาใส่ ซ้อมแหละ เพราะมันไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงคุณภาพ ดีทนทานวิ่งเร็วได้ วิ่งซ้อมได้โดยที่ไม่เสียดายนะครับ ตรงในมีบุด้านหลังนี่นะ เห็นไหมครับ ด้านหลังนุ่มๆเลย แล้วก็ด้านข้าง เห็นไหมครับ ด้านข้างสองฝั่ง นี่หูจับเป็นงี้ หูจับเป็นภาพแบบนี้นะครับ อย่างนี้เลยหูจับ insole ติดนะครับ insole ติดแกะไม่ได้ upper นี่แหละที่ผมกลัว <laughs> upper ด้านนี้นะ ดูนะ รูระบายอากาศมีแค่ช่วงนี้ที่เป็นคล้ายๆตาข่ายที่ระบายอากาศ ตรงนี้จะเป็นทึบ เนี่ยเส้นนี้ทึบเลย เป็นแถบทึบ ตรงนี้แหละที่กังวลนิดหน่อย เดี๋ยวต้องลองใส่ดูครับ แถบระบายอากาศก็ตรงข้างอ่ะ ถือว่าน้อยนะครับ มันทำเป็นรูแบบเป็นช่วงๆตรงนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่ได้ทั้งผืน ไม่ได้ระบายแบบ ไม่ได้เป็นแบบนี้ ทั้งผืนข้างๆนี้นะ จะเป็นแค่ตัวนี้ ระบายเต็มแค่ช่วงเนี่ยปลายเท้า หลังเท้าช่วงปลายเท้า แต่พอด้านข้างปุ๊บ ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง ส่วนด้านบนก็เป็นตาข่ายนะครับ ตาข่ายกว้างๆนี่เลย ลิ้น ไม่ติดด้านข้างนะ ลิ้นมีปกติ ลิ้นเป็นแบบธรรมดานะครับ ต้องใช้เชือกร้อยที่ตรงกลาง นะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นคร่าวๆของ 361 Flame 3.5 นะครับ กับสี น่าจะเป็นสีเปิดตัวมั้งตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีดำอีกสีหนึ่งที่เห็นในโฆษณาใน Shopee นะครับ ก็มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงกับคู่นี้ Flame 3.5 โอเค มาแบบ ด่วนๆเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปคอยติดตามดูว่าจะไปลอง test ลองวิ่งยังไงนะครับ ตอนนี้ถ้าฝนไม่ตกก็คง ใส่คู่นี้แหละ ลองวิ่งดูนะครับ ฟึดฟึดฟึด ครับ เมื่อสักครู่เราไปทดสอบวิ่งมาแล้วครับ วิ่งจริง ถนนคอนกรีต 8 กิโลเมตรครับ ก็ pace เฉลี่ยก็ประมาณ 6 ครึ่ง คู่นี้เนี่ย เป็น รองเท้าซิ่งอะแหละ รองเท้าซิ่งเหมือนรุ่น 3.0 เดิมนะครับ แต่ที่เพิ่มมาก็คือ midsole ที่หนาขึ้น ให้ความรู้สึกที่นุ่มมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แต่ไม่ได้นุ่มแบบ ไม่ได้นุ่มชัดเจนเหมือน SC Elite นะครับ SC Elite ของ New Balance ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ นุ่มกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วก็ ถ้าเทียบจากรุ่นเดิมก็คือผมว่ามัน จังหวะที่ landing อ่ะมัน ค่อนข้างที่จะมั่นคงกว่ารุ่นเดิมนะครับ จะด้วยว่าเป็นไซส์ ที่ 280 ที่ใหญ่กว่า 3.0 ที่นั้นเคยลองไหม ก็ อาจจะมีส่วนแต่ ด้วย grip ด้วย การออกแบบทรง midsole มาใหม่ ก็อาจจะมีส่วนที่มันทำให้มั่นคงขึ้นนะครับ แต่มันดูสูงขึ้นนะ สูงขึ้นแล้วก็นิ่มขึ้นนิดนึง นะครับ ก็วิ่งสนุกดี ส่วน สิ่งที่ต่างจากเดิมก็คือตัว outsole ตัวเนี้ย <laughs> หนึบมาก ตัวเดิมก็ว่าหนึบนะ แต่ตัวนี้ก็จะหนึบออกแนวยางอย่างเงี้ย ยางใสๆอย่างเงี้ยครับ มีเสียงฟึดฟึดฟึดแบบเกาะถนนดีนะครับ เกาะถนนดี แล้วก็น่าจะมีความทนทานค่อนข้างสูงเลยแหละ รุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวที่ผมกังวลก็คือตัว upper ตัวเนี้ย มันเหมือนคล้ายๆพวก Vaporfly ตอนแรกๆเลยนะ เนี่ย คล้ายมากเลย Nike Vaporfly Next Percent อ่ะ มันคล้ายมากเลยครับ แล้วก็สิ่งที่ผมกังวลตัวเนี้ย ว่าจะมีเสียดสีไหมกัดไหมเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่กัดหรอก มันรู้สึกนิดๆ ก็แก้ไขด้วยการตัวรัดเชือกตัวนี้ครับ เป็นข้างเดียวด้วยนะ ข้างซ้ายไม่เป็น ข้างซ้ายไม่เป็น ตรงนี้ไม่ได้รู้สึกเคืองหรืออะไร แต่เป็นแค่ข้างขวา ก็แก้ด้วยการตัวเชือกตัวนี้ครับ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องรัดแน่นมากนะครับ ก็มาแน่นในช่วงนี้ก็พอช่วยไม่ให้มันแบบ รู้สึกเคืองๆมากเท่าไหร่นะครับ ด้วยตัววัสดุเนี่ย มันไม่ได้นิ่ม ไม่ได้นิ่มมากด้วยตัวมีแถบสีพลาสติกเนี่ยที่เป็นพลาสติก ลายมันเนี่ยมันจะแข็งขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะมีทำให้รู้สึกไม่ได้สบายเท้าเท่าที่ควรเนาะเท่าที่ควร ผมว่ารุ่นที่แล้วอะที่เป็น knit อะก็ดูสบายกว่าที่เป็นตัว Energy แบบเนี้ยเป็น เม็ดอะเป็นแบบเม็ด สังเคราะห์อะตัวเนี้ยนี่เป็นสังเคราะห์กว่าก็จะให้ความสบายนุ่มสบายที่น้อยกว่า แต่ก็อย่างว่านะครับก็แลกมาด้วย ประสิทธิภาพอย่างอื่นของรุ่นนี้ที่อัปเกรดมาเนาะ อ่ะก็เป็น 8 กิโลเมตรแรกของคู่นี้นะครับ สดๆร้อนๆ ได้มาวันนี้ใส่วันนี้เลย เล่าให้ฟังวันนี้แล้วก็ใส่ไปเลย 8 กิโลเมตร คุ้มค่าราคานะ ถ้าเกิดใครได้ราคาโปรแบบลดเยอะๆหน่อยเหลือ 3,000 นิดๆเนี่ยก็คุ้ม ผมว่าคุ้มนะ ถ้าใส่แบบ ไม่ได้ต้องติดแบรนด์มาก ได้รองเท้าที่มีประสิทธิภาพดีราคาไม่แพง เรื่องทนทานเดี๋ยวก็มารอดูอีกทีนะครับว่าทนแค่ไหน เพราะผมก็เคยลองตอนแรกอ่ะ ก็ลองแค่ใส่แป๊บเดียวนะครับ ไม่ได้ใส่ซ้อมแบบ ระยะยาวแต่คราวนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูเลย ใส่ซ้อม ไปเรื่อยๆเลยว่าเป็นยังไงนะครับกับคู่นี้ว่ามันจะทนทานแค่ไหนนะครับ กับ Flame 3.5 ของ 361 Degree นะครับ ตัวนี้ไปกดดูได้มีหลายสีแล้วนะครับ นี่ครับ 361 อันนี้เป็นไซส์ 10 US ครับ 28 เซน สีสันสวยงามนะครับ โอเค แล้วก็ไปเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปลองใส่วิ่งดูนะครับ เดี๋ยวดูว่า เสาร์อาทิตย์นี้จะได้วิ่งกับคู่นี้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน โอเค แล้วเจอกันกับคลิปต่อไปกับวิ่งเล่นครับไปละบาย